머리카락 나 잘라 줘 이거 봐. 아 진짜. <laughs> แซ่บบอแซ่บบอนี่นะคะมิวก็จะเอาขนมนะคะ แล้วก็น้ำเอากาแฟจ้ะพี่น้อง เอากาแฟนะคะ ไปให้โอป้าจ้ะเพราะว่าโอป้าเราไปเฮ็ดงานอยู่สวนนะคะ สวนแล้วจ้าโอป้าขับรถไอ้นี่มา ถึงสวนแล้วนะคะเบิ่งหนาวหนาว <laughs> มิวน่ะเป็นคนขี้หนาว มิวเป็นคนขี้หนาวนะคะแปลว่าบ้านไผอยู่ติดภูเขาน่ะมันจะอากาศเย็นจ้ะพี่น้อง แต่ถ้าอยู่ในเมืองมันก็บ่ค่อยหนาวปานใดแถวนี้มีมีแต่ภูเขาเนาะจ้ะพี่น้อง หมดฤดูการทำสวนก็พักผ่อนนะคะโอป้าอยู่หนาวช่วยโอป้าอีหลัว <laughs> 추워요แปลว่าหนาวนะคะ 추워요แปลว่าหนาวมิวหนาวมิวก็เลยบอกโอป้าว่ามิว추워요หนาว <laughs> 너무 진 짜 머리카락 나 잘라 저 이거 봐. 아 진짜. 아줌마 이거 잘라?
음.
ตอนที่แรกมิวบอกโอปาเนาะว่าให้มิวตัดผมให้บ่
다 샜 네. 없네.
있어 있어요นี่รับจ้า <laughs> โอปาแล้วไปตัดผมมาใหม่ ตอนที่แรกมิวว่าสิตัดให้ละโอปาแล้วเราย้านมิวตัดเราแหว่งแล้วก็เลยไปตัดร้านพี่น้อง
아,
เออนี่ก็조금 있어 โอ้ป่ะเป็นได้ตัดผมมาใหม่พี่น้องเออเหลอบ่ <laughs> ชีวิตชาวสวนเกาหลีนะคะนี่ ช่วงหิมะตกนะคะ เดือนหนึ่งเดือนสองก็พักผ่อนยาวๆจ้ะพี่น้อง มิวก็ขายของสินค้าไทยในเกาหลีไปนำจ้ะ มิวก็ขายของไปด้วยนะคะโอป้าเพราะว่างานอยู่สวนมันก็มีแต่งานผู้ชายเฮ็ดแหมตัดกิ่ง ตัดกิ่งต้นไม้ให้มันเป็นรูปเป็นทรง แล้วก็บ่มีหยัง แล้วก็เก็บไอ้นั่นบ่โอป้าอีอีเก็บกิ่งเหรอ โอป้าอีก็แฮะเดี๋ยวแฮะ เออถ้างานผู้หญิงก็เก็บกิ่งกองๆไว้จ้ะ เก็บกิ่งกองๆไว้นะคะ แล้วก็เอารถมาตัดกิ่ง เขาเจ้าบ่เผาเด้พี่น้อง เขาเจ้าบ่เผา มันจะมีเครื่องบดกิ่งอยู่ เรากองไว้แล้วแม่นบ่ กองไว้เสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วมันก็จะมีเครื่องบดกิ่งนะคะ มันก็จะเป็นปุ๋ยนำสวน ไม่ได้ <laughs> แซ่บบ่แซ่บบ่โอปาระแซ่บบ่แทกุกมันก็คือ แทกุกมัน ภาษาไทย สอนภาษาไทยเราแซ่บบ่ <laughs> มาซิสโยแซ่บบ่ตกกระแถ
음, 아유,
อร่อย สอนภาษาอีสานโอป้าวันละคำนะคะ แซ่บบ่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 
맛있어요.
อ่านว่าถามภาษาอีสานตอบภาษาเกาหลีนะคะ